อิหร่านและประเทศไทยครับ
วันนี้อยู่ในรูปแบบของศึกแห่งศักดิ์ศรีครับ
เรามาทำความรู้จักกับนักมวยท่านแรกครับมุมน้ำเงิน อายุ 22 ปีครับ สูง 175 เซนติเมตรครับ ชกไปแล้ว 27 ไฟชนะ 20 Please put your hands together for our fighter from Iran, Peyman Zolfaghari.
คู่แรกไปชมการชกพิกัด 56 กิโลกรัม นักชกจากประเทศอิหร่านครับเพมันโซฟาการี วัย 22 ปีครับสูง
22 years of age, 175 centimeters tall.
175 เซนติเมตร ในทีมของ K1 มวยไทยยิม
Representing Iran, this is Peyman Zolfaghari. และคู่ชกของเขาครับ อายุ 17 ปีครับ จากจังหวัดลำพูน สูง 172 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้ว 45 ไฟต์ชนะ 30 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับกอไผ่ ส.ยิ่งเจริญ การช่าง from Thailand. 17 years of age from Lamphun, Thailand.
แม่หน้าตายังใสกิ๊กอยู่เลยครับกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างครับจากจังหวัดลำพูน
กอไผ่ส.ยิ่งเจริญการช่าง
ลูกศิษย์ของคุณสากลชัยฉิมพลีครับ หรือว่าป๋าลอฮาเล่แหละครับ17กับ22ครับ172กับ175ลงเอยที่56กิโลกรัมครับคู่แรก ปะภัยประเทศครับทำหน้าที่
กอไผ่ครับขุดเข้าไปเจอแต่หน่อไม้ครับแต่นี่ไม่ใช่หน่อไม้ครับเป็นนักมวยนะครับ เจอกับนักมวยสูงยาวครับเพมาโซฟาการีจากอิหร่าน โอ้เดินชนเลยครับกอไผ่ครับ นักชกจากลำพูน
แม่ทรงผมนี่ถูกต้องเลยครับสะอาดสะอ้านครับแบบนี้ครับ ชัดเจนครับมาครับ โอ้โหเพลแมนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ไวนะครับดูแล้วสปีดหมัดอาวุธมาแบบคล้ายๆกึ่งสมัครเล่นนะครับ โอ้ประเภทกระดูกล้วนๆครับทั้งคู่ไม่มีกล้ามเนื้อเลยครับ เนื้อแล้วก็กระดูกเลยครับหนังแล้วก็กระดูกเลยครับ
แต่ว่าหนูวัย17นี่ห้าวเหลือเกินครับ กอไผ่ ท้าเดินชนท้าเปิดเกมท้าแรกแล้วครับ
เอาครับจัดระยะดีๆนะครับ3ยก
โอ้โหลูกนี้เสียหลักครับ เจอศอกไปอีกนิดนึง หย่อนนิดเติมหน่อยครับเตะกวาดครับแม่ยังดีที่คว้าเชือกไว้ได้ แหมอุณหภูมิหัวใจนี่มันร้อนเหลือเกินครับกอไผ่ครับอยากจะชนครับ อยากจะแลกให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย โอ้ย
โอ้โหลูกนี้สวยงามมากครับ เตะกวาดแม่แฟนๆชอบใจครับ
แม่แบบนี้นะครับเดินหน้าเปิดเกมครับ
อ้าว
ถูกใจถูกตลาดของช่อง8นะครับแบบนี้
ก็สู้เพื่อศักดิ์ศรีจริงๆครับ ศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายบนสังเวียนเลือดครับดูครับ
โอ้โหมาแบบรวดเร็วครับเพแมนจะดึงศอกกลับโอ้โห
<laughs> โดนจนได้ครับหมุนไปหมุนมา ปกติเราจะเห็นชาวต่างชาติจะใช้ลูกนี้บ่อยๆนะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่ก็ทำได้ดีครับทางด้านของกอไผ่
คู่นี้เรียกเสียงกรี๊ดได้ตั้งแต่ยกแรกนะครับออกอาวุธกันทันทีครับไม่ต้องถามชื่อถามแซ่ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมากครับเสียบเข้าไปโอ้โห แม่ลากศอกมาไกลเลยครับเพแมนฟันอีกแล้ว และกลัวซะที่ไหนครับกอไผ่โอ้โห นี่ครับชอบใจเลยครับร่างกายต้องการปะทะแล้วครับ ไปดูภาพช้าครับยกแรก
โอ้โหปักเข้าไปลงนี้ โอ้โหสุดสวยจริงๆครับ ย่อแล้วเตะกว่านะก็โดนเกี่ยวเอาคืนครับ นี่ครับ ขว้างจักรนารายณ์นะครับหรือว่าหมุนตัวนั่นแหละครับ
ไปกันต่อยก2ครับ แม่เปิดเกมแบบนี้นี่แฟนๆชอบครับ ไม่ต้องลุ้นว่าเมื่อไหร่จะออกอาวุธครับ โอ้โหสองโอ้โหเสียวจะไปโดนกล้อง
<laughs>
ศอกแกแรงจริงๆครับ
โอ้โห ใส่กันไฟแลบนะครับคู่นี้ แล้วหน่วยก้านรูปร่างนี่พอๆกันเลยครับดูครับ บางๆกระดูกทั้งแท่งเอา หนักแข้งล้วนๆ
โอ้เจอลูกตะลุยของกอไผ่นี่เพแมนนี่แทบอยากจะวิ่งเลยครับเมื่อสักครู่ นี่ครับกรรมการต้องเตือนเลยครับอย่าไปหนีครับ หนีไปแค่4มุม1-2มาน่ากลัวเหมือนกันครับหมัดของเพแมน แต่ต่อยก็ดีครับดูครับโอ้โหเข้านะครับ แต่ดูครับกอไผ่นี่ไม่มีอะไรครับไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น อุ้ย
มาแบบถล่มทลายเลยครับกำปั้นของเพรแมนแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าแม่เสียวครับหวาดเสียวครับ
มันลุ้นจริงๆครับคู่นี้ วางซ้ายอีกคนมีแข้งอีกคนมีหมัดครับ โอ้แลกกันมันจริงๆครับคู่นี้ วงในประกบมาตี
ไหนดีใครอยู่แล้วครับ เสียบเสียบ เสียบเอาเสียบเอาเสียบเพื่อชัยชนะเสียบเสียบเข้าไป
โอ้โหศึกแห่งศักดิ์ศรีคู่นี้มันจริงๆครับไทยกับอิหร่านครับ มีขาอ่อนไปนิดนึง ลุกขึ้นมาว่าต่อ โอ้ไต่ไปติดท่อนแขนครับรวบมา อยู่ไม่อยู่ครับ แกก็ดิ้นจริงๆครับเพมัน
เป็นมวยที่แม่ footwork และเข้าออกเร็วนะครับ ขยันด้วยนะครับดูครับดูครับมาเป็นชุดๆครับเข้าไม่เข้าโดนไม่โดนไม่รู้ครับ
จะเหวี่ยงจะหมุนครับ จะออกไม่ออก เหวี่ยงมาอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเริ่มจะคึกคักขึ้นมาแล้วครับเพมันโซฟาการี เข้าไปเจอ ดู เจออาวุธของกอไผ่ก็ไม่สะเทือนเลยครับ จิ้มลำตัวโอ้โหหมุนศอกกลับครับ แหมขยันหมุนจริงๆครับกอไผ่ ผ่านยกสอง แหมอย่างว่าครับเตะไปต่อยไปเริ่มจะมันแล้วครับกอไผ่ ชมภาพช้าครับ
ไม่มีหมัดเดียวจริงๆครับออกทีนี่เป็นชุดเป็นชุดครับ เพมันดูครับถีบครับต่างคนต่างถีบ หมุนครับมาหันไปเจอหมัดครับโอ้โหลูกนี้ ดีว่าโดนถักๆนะครับ แต่เล่นเอามึนเอางงเหมือนกันนะครับครับยกสุดท้าย
เอาลื่นครับโอ้โหเจอเตะกินฟรีไปทีนึง ไปลื่นบริเวณหน้าบ้านของเพมันโซฟาการีครับโดนหมัดขวาอีกแล้ว คึกคักขึ้นมาแล้วครับเพมัน หมุนแล้วก็โดนมั่งไม่โดน้มั่งเลยครับ
โอ ชักจะโดนเยอะแล้วครับแข้งของเพรแมนเตะอัดเข้าไป
นี่ครับวงในก็ยังตีไม่ชัดเจน ถีบสกัดไปครับโดนเข็นล้มลงไป
ก็เป็นทุกลูกเลยครับชาวต่างชาติลูกกันลูกถีบลูกหมุนลูกบล็อกลูกกระชาก
โอ้มาแล้วครับ
ข้อสำคัญนี่ครับทักษะการใช้หมัดนี่แหละครับน่ากลัวนะครับ นักมวยไทยสังเกตดูจะไม่ค่อยใช้กำปั้นต่อยนะครับ ทั้งที่มีประสิทธิภาพนะครับกำปั้นนี่
เริ่มคึกคักสู้ซ่ามาแล้วครับเพมันโซฟาการี อาวุธเริ่มออกแบบเข้าจังหวะแล้วครับโอ้โหเจอหมัดขวาเต็มๆดูครับแล้วซึมซะที่ไหน ออกโต้ทันทีครับ โอ้โหแล้วดู footwork แกยังพลิ้วอยู่นะครับเพมันโซฟาการี โอ้ทีมเชียร์อิหร่านนี่วันนั้นบอกว่าขนทัพมาเลยครับนับ10เลยครับ อ้าว เสียหลักด้วยกันทั้งคู่ครับ
ไปคนละทางเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับปากค้างเลยครับ
แม่กลายเป็นภาพ นิ่งไปเลยครับ ลุ้นกันแบบลืมตัวแล้วครับ
อย่าเพิ่งผ่อนนะครับเพมันโซฟาการีครับ ลูกนี้ถีบสวย ถีบแล้วต้องตามนะครับกอไผ่ พี่เลี้ยงก็บอกขออีกนิดครับทีมของอิหร่าน คนละที่คนละคำครับอาวุธหมดยกสุดท้าย โอ้โหออกแรงกันทั้ง3ยกนะครับ คู่นี้
เล่นเอาเหนื่อยเลยครับดูครับทั้งคู่โอ้โหโดนหมัด 1-2 น้ำกระเซ็นครับ ไม่ครับขวาคืน แม่มาที3หมัด4หมัดครับทั้งแข้งทั้งเข่า
เรามาดูว่าคณะกรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้างครับ ใครจะเป็นผู้ชนะของเราของคู่นี้ Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, and the winner is the blue corner.
และเป็นเพมันโซฟาการีครับโอ้โหมาได้หลังๆแบบชัดเจนครับ เอาชนะคะแนนกอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างไปได้